หลังจากใช้10 วันก็โอเคนะสีใบเริ่มเปลี่ยน
ค่ะ อืม
แล้วก็ใบก็เริ่มสวยงามขึ้นผมก็เลย ก็ชอบครับติดใจ น้ำหนักจะดีขึ้นและรูปทรงจะสวย
ค่ะ อ๋อ
มันจะได้เบอร์กองเยอะ
โรคต่างๆ
ลดน้อยลงครับลดน้อยลงหลังจากใช้แล้วก่อนใช้เวิลด์แพลนท์ผมจะใช้ยาอยู่ประมาณ8ตัวถังละ1,000
ค่ะ
ลิตรก็อยู่ประมาณ 3,000 บาทและหลังจากมารู้จักคู่หูเวิลด์แพลนท์
ค่ะ
ผมก็จะลดมาเหลือคู่หูเวิลด์แพลนท์1ตัว
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงอีกตัวหรือ2ตัวบวกไปก็อยู่ประมาณที่
อ๋อ
1,000 ลิตรต่อพันต้น
มันมีต้นที่แตกใบอ่อนด้วยพร้อมกับออกดอก
ครับ
ค่ะจากที่เราดูเนี่ยดอกดกมากๆตอนนี้คือดอกดกมากเลยค่ะที่นี่นะคะเห็นว่าจะสอยไหมคะเนี่ย
ก็ต้องมีแตงออกครับ <laughs> เพราะเยอะเกิน
เขาจะมีการแตกใบอ่อนด้วยแล้วก็ดอกเนี่ยสะพรั่งเต็มเลยค่ะมีทั้งหางแย้ก็มีเนาะต้นค่ะแล้วก็มีทั้งกำลังบานถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยชาวสวนจะกลัวกันมากเลยใช่ไหมคะว่าดอกจะร่วงหางแย้จะร่วงหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับไม่ร่วงครับ ก็คิดว่าไม่กลัว
ยังไม่ร่วง ค่ะ
คิดว่าเอาอยู่
เนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ ตัวจริงเสียงจริงนะคะอันนี้เป็นเจ้าของสวนค่ะแต่ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงค่ะแล้วก็ที่นี่ที่ไหนนะคะ
ครับผมชื่อณัฐวัฒน์ลุงเจริญเสรีชัยครับชื่อเล่นชื่ออ้วนครับ ที่นี่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะแล้วก็ที่นี่ปลูกทุเรียนอะไรอะคะ
ปลูกทุเรียนหมอนทองครับ
หมอนทองใช่ไหมคะแล้วก็ที่นี่ กี่ไร่อะคะเนี่ย
13 ไร่ครับทั้งหมด
13 ไร่กี่ต้นคะทุเรียนกี่
อยู่เกือบ300 ต้นครับอายุ6
เกือบ 3
ปีอยู่ประมาณ80ต้น
อ๋อ
แล้วก็อายุ4 ปีอีกประมาณ100ต้น
แล้วตอนนั้นที่เอามาทดลองใช้2ชุดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมพี่อ้วนถึงกล้าเปิดใจใช้อะคะไม่กลัวเหรอคะ
ก็ ผมถามกักดูกักก็เป็นญาติกันไงเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
น่าดีเขาว่าดีพี่อ้วนดีงงงี้ผมก็เลยทดลองใช้2ชุดก่อน
การเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างคะ
ก็ใช้หลังจากใช้10 วันก็โอเคนะสีใบเริ่มเปลี่ยน
เห็นอะไรบ้าง ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ใบก็เริ่มสวยงามขึ้นผมก็เลย ก็ชอบครับติดใจ
อ๋ออันนี้คือจากแค่2ชุดเอง
ฮะ ครับ2ชุดแรกครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือสั่งต่อ
สร้างเป็นโปรเลยครับเป็นชุด
อ่า ค่ะ ตอนนั้นต้นทุเรียนอายุประมาณสักเท่าไหร่คะ
ที่ผมใช้อยู่ประมาณ4 ปีครับ
ประมาณ4ปีใช่ไหมคะก็คือพอใช้แล้วปุ๊บเนี่ยพอเห็นผลแล้วก็ใช้ต่อเนื่องเลย
ฮะ4 ปี ครับ
ผลผลิตตอนที่ก่อนใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะทุเรียนเริ่มมีลูกนะแล้วก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อประมาณคือไว้ปีแรกอันนั้นไว้ปีแรกใช่ไหมคะ
ปี 2 ครับปี2ที่เริ่มใช้
แต่ว่าตอนที่ทุเรียนปีแรกอ่ะพี่อ้วนเก็บไว้ได้สักกี่ลูกคะตอนนั้นต่อต้น
ปีแรกผมไว้อยู่ประมาณ8 ลูกถึง10 ลูกฮะผม
8ลูกถึง10 ลูกค่ะ
ฮะ และปี2ก็ประมาณ30และปี3ประมาณ80ครับปี 3
ปี3 ก็คือปีที่ผ่านมา
ฮะใช้แล้วใช้คู่หูแล้ว
อ๋อ ใช้คู่หูแล้วก็ไว้ได้80เลยก็คือมันจะเพิ่มขึ้นจากด้วยอายุของเขาด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วนอ๋อ
ครับ80 ครับอายุของอายุต้นทุเรียนด้วย
แล้วตอนนี้แบมให้เปรียบเทียบเดี๋ยวระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้ว่า ไม่ว่าจะเป็นลูกหรือว่าเป็นขนาดหรือจะเป็นน้ำหนักหรืออะไรเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็หลังจากใช้คู่หูแล้วน้ำหนักจะดีขึ้นและรูปทรงจะสวยจะสวยจะสวย
ค่ะ อ๋อ
มันจะได้เบอร์กองเยอะ
ค่ะแล้วอย่างเรื่องของโรคเอยอะไรเอยนะคะพวกแมลงพวกโรคต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ ลดน้อยลงครับลดน้อยลงหลังจากใช้แล้วช่วงโรคแมลงโรคศัตรูพืชอะไรลดน้อยลงครับ
แต่ว่าก็ยังใช้ยาฆ่าแมลงอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบางตัวครับ
อ๋อเป็นบางตัว
ครับ
แต่นี้เรามาพูดถึง สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าเวิลด์แพลนท์ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้ยังไงบ้างอันนี้แหม่มให้พี่อ้วนว่าเรื่องของการลดต้นทุนจากที่พี่อ้วนเคยใช้ กี่ตัวกี่อย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็พอหลังมาใช้คู่หูแล้วเนี่ยมันลดลงแค่ไหนคะ
อ๋อครับ ครับก่อนใช้เวิลด์แพลนท์ผมจะใช้ยาอยู่ประมาณ8ตัวของยาด้วยแล้วก็ไออาหารเสริมทางใบด้วยอยู่ประมาณ8ตัว
8ตัวค่ะ
และ8ตัวก็คิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณถังละ1,000 ลิตรก็อยู่ประมาณ 3,000 บาทและหลังจากมารู้จักคู่หูเวิลด์แพลนท์
ค่ะ
ผมก็จะลดมาเหลือคู่หูเวิลด์แพลนท์1ตัว
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงอีกตัวหรือ2ตัวบวกไปก็อยู่ประมาณที่
อ๋อ
1,000 ลิตรต่อพันต้นๆของเงินครับ
อ๋อ ก็คือลดลงไปสักครึ่งหนึ่งเนาะโอเค
ครึ่งหนึ่งครับประมาณครึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีปุ๋ยทางดินก็ยังใช้เหมือนเดิมใช่ไหม
ก็ใช้อย่างเดิมแต่ก็น้อยลงครับ
ลดลงไปครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับฮะได้
ได้ ก็คือใช้น้อยลงแต่ว่าก็ยังเป็นปุ๋ยทั่วๆไป
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ใช้อย่างหญิงเกษตรใช่ไหมคะ
ยังครับยังตอนนี้ยังไม่ได้ใช้
ยังก็กำลังจะลอง
ครับครับครับเดี๋ยวต่อไปคงลอง
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือลดต้นทุนไปได้ครึ่งหนึ่งแต่สิ่งที่เห็นแล้วแตกต่างคือน้ำหนักแล้วก็ทรงของลูกคือสวยขึ้นแต่นี้ต้นใบ
ครับ ฮะรูปท รงสวย
ก็
สวยสมบูรณ์มาก
เท่าที่เราเดินดูอะค่ะพี่อ้วน
ครับ
ใบก็ดูสวยมากเลยค่ะแล้วก็เป็นมันเลยนะคะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อกี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ๊ะมันเป็นอะไรที่แบบที่อัศจรรย์มากขึ้นเนาะ
ครับผม
คุณกั๊กเนาะก็คือว่า มันมีต้นที่แตกใบอ่อนด้วยพร้อมกับออกดอก
ฮะ
ครับ
ค่ะจากที่เราดูเนี่ยดอกดกมากๆตอนนี้คือดอกดกมากเลยค่ะที่นี่นะคะเห็นว่าจะสอยไหมคะเนี่ย
ก็ต้องมีแตงออกครับ <laughs> เพราะเยอะเกิน
<laughs> เอาเยอะเกินใช่ไหมคะ
ฮะเยอะเกิน
แล้วก็เราจะเห็นเลยนะคะว่าเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้อ่ะเราดูนะคะว่าเขาจะมีการแตกใบอ่อนด้วยแล้วก็ดอกเนี่ยสะพรั่งเต็มเลยค่ะมีทั้งหางแย้ก็มีเนาะบางต้นค่ะแล้วก็มีทั้งกำลังบาน
ครับ ครับ
ซึ่งหอมมากนะคะดอกทุเรียนกลิ่นอ้อยเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยแตกใบอ่อนเนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยชาวสวนจะกลัวกันมากเลยใช่ไหมคะว่าดอกจะร่วงหางแย้จะร่วงหรืออะไรเงี้ย
ครับครับครับ
แต่นี่เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ร่วงครับ
ยังไม่ร่วง
ก็คิดว่าไม่กลัว
ไม่กลัว
คิดว่าใช้
คิดว่าไม่ร่วงเพราะถ้าร่วงร่วงไปแล้วใช่ไหมคะ
คิดว่าเอาอยู่ ครับ คิดว่าเอาอยู่
เนี่ยค่ะจะมีแตกใบอ่อนเยอะแยะเลยค่ะอันนี้การแตกใบอ่อนเนี่ยเป็นภาวะปกติของทุเรียนไหมคะพี่อ้วนที่เป็นช่วงที่เขาต้องแตกใบอ่อนแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ไม่ใช่นะครับเพราะช่วงนี้มันอยู่ที่ว่าเรา
ค่ะ
เราใช้เวิลด์แพลนท์ใช้เวิลด์แพลนท์ทางดิน
อ่า
มากับน้ำแล้วก็จะทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อน
อ่า อันนี้เป็นเทคนิคเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเทคนิคของพี่อ้วนนะคะ
ครับครับ ครับ
ที่อาจจะไม่เหมือนใครก็ได้ พี่อ้วนทำยังไงบ้างคะในการใช้เวิลด์แพลนท์
ผมจะเดินรดน้ำทุเรียนแล้วก็ผมก็เอาเวิลด์แพลนท์ปล่อยเวิลด์แพลนท์มากับน้ำรดทุเรียนด้วย
ค่ะ อ๋อก็คืออันนี้คือหมายถึงว่าเป็นน้ำดันเหรอคะเป็นน้ำเบี่ยงเนาะแล้วก็ปล่อยมาด้วยตามท่อนี้เลย
ให้ ครับน้ำดันครับ ครับ ครับปล่อยมาด้วยครับ
ค่ะอันนี้คือทางดิน็
เป นให้ทางดินครับ
แล้วค่ะ
และจะแตกใบอ่อนได้ดี
แล้วสำหรับต้น
เราสามารถเรียกใบอ่อนได้
ค่ะแล้วสำหรับต้นล่ะคะพี่อ้วนฉีดพ่นทางต้นด้วย
ฉีดต้นฉีดกิ่งครับผมจะฉีดนอกทรงพุ่มแล้วก็ฉีดในทรงพุ่ม
ก็คือ
พร้อมๆกันทุกครั้งเลย
อัตราส่วนล่ะคะอย่างเช่นที่ปล่อยมากับดินนะ
ก็พันลิตรต่อพันน้ำพันลิตรต่อเวิลด์แพลนท์หนึ่งชุดครับ
ต่อเวิลด์แพลนท์หนึ่งชุดเหมือนกันแต่นี่ฉีดบนต้นนะคะเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะคะแล้วเมื่อกี้เราก็แอบถามพี่อ้วนค่ะว่าในการเปิดตาดอกละ ว่ามั่นใจแค่ไหนที่ในการเปิดตาดอกและใช้คู่หูด้วย
ครับมั่นใจมากเพราะผมเปิดไป3 ครั้งเห็นตาดอกเลย
อ๋อ
นะ
อันนี้พี่อ้วนทำสารด้วยไหมคะ
ก็ช่วงก่อนนู้นทำครับ
ประมาณปกติเขาทำสารช่วงเดือนไหนคะพี่อ้วน
ก็ดูภาวะการใบด้วยว่าใบจะแก่ช่วงไหนครับ
อ๋อใบแก่แล้วคือถ้าใบสมบูรณ์เราดูแล้วว่ามันสมบูรณ์แล้วนะมันพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็โฉบสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
โฉบสารหน่อยครับโฉบสาร
แต่เห็นพี่อ้วนบอกโฉบไปนิดเดียว
โฉบไปบางๆครับ
แล้วก็ใช้คู่หู
ครับใช้หูเปิดตาดอก
พ่นท้องเปิดตาดอกคือพ่นท้องกิ่งใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะพี่อ้วน
เปิดตาดอกครับท้องกิ่งลำต้น ก็คู่หู2 ซอง
ไคโตซาน
ไคโตซาน 2 ขวดแล้วก็หู2 ซองหัวแผ่น2 ซองต่อน้ำ1,000
ต่อน้ำแล้วก็
ลิตร แล้วก็พ่นตามต้นตามกิ่ง
ตามต้นแล้วก็พ่นใต้ท้องกิ่งด้วยนะคะ
ครับทุก10 วันนะพ่นอยู่3 ครั้งก็เห็นผลครับ
พ่น3 ครั้งประมาณ
ครับ เดือนหนึ่ง10 วันครับ 10 วัน
ห่างกันกี่วันคะ 10 วันครั้ง10 วันครั้งแล้วก็ 10 วันอีก1
ครับ
ครั้งใช่ไหมคะก็คือทั้งหมดก็คือ1
ครับ
เดือนเนาะ 3 ครั้งก็ดอกก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะตอนนี้ก็คือเริ่มบานเนาะใกล้บานแล้วนะคะอันนี้ก็คือในการใช้เปิดตาดอกอันนี้แล้วพี่อ้วนใช้สารที่สำหรับเปิดตาดอกเลยพี่อ้วนใช้ไหมคะ
ครับเริ่มออกบาน ไม่ได้ใช้เลยครับผมจะใช้เวิลด์แพลนท์คู่หูอย่างเดียว
อ๋ออันนี้คือพี่อ้วนไม่ได้ใช้เลยแต่พี่อ้วนใช้ของเรามาประมาณต่อเนื่องเนาะต้องบอกว่าพี่อ้วนใช้ต่อเนื่องมาประมาณ
ไม่ได้ใช้เลย ครับครับครับ ใช้มาตอนหนึ่ง2 ปีฝ่าถึง 3 ปี
2 ปี 3 ปีแล้วนะคะก็ถึงเวลาก็เปิดตาดอกใช้คู่หูเปิดตาดอกได้เลยค่ะอันนี้ก็คือแตกยอดอ่อนนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวสวนบอกว่ามันก็เริ่มมันก็น่าเป็นห่วงเนาะน่าเสี่ยง
ครับครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะที่จะแตกใบอ่อนช่วงลูกเนาะ
ครับช่วงลูก ช่วงลูกต้น
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่วิตกกังวล
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยตามมาดูกันค่ะถ้าหากที่สวนนี้มีการแตกใบอ่อนช่วงของลูกอีกว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
และอันนี้ก็คือตอนนี้ต้องบอกว่าพี่อ้วนบอกว่ามั่นใจมากเลย
ครับ
ให้พี่อ้วนฝากบอกกับทางบ้านดีกว่าเกษตรกรที่อาจจะกำลังลังเลหรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะใช้ดีไม่ดีมีคนมาแนะนำแล้วอ่ะยังไม่ค่อยกล้าใช้เลยจะฉีกซองจะตัดซองก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังหวั่นๆอยู่ว่ามันจะดีไหม
อ๋อครับ
พี่อ้วนเลยค่ะ
ครับผมในฐานะที่ผมใช้ ตอนนี้กำลังใช้อยู่ผมขอบอกเลยครับว่าใช้เถอะครับเพราะว่าไม่ผิดหวัง ครั้งแรกผมก็กากกลัวๆแล้วผมมาลองประสบด้วยตัวเองแล้วผมเห็นผลผมติดใจครับผมใช้มาตลอดครับ ก็ขอให้ลองทดลองใช้กันครับ
ถ้าใครอยากมาดูสวน
เชิญเลยครับที่ตำบลผวาแก่งหางแมวครับหมู่
มาดูได้เนาะ
5ครับ
เมื่อกี้พี่อ้วนเล่าให้แหม่มฟังว่าสวนข้างๆ
ครับ สวนข้างๆแอบมาดู
คุณกั๊กเล่า <laughs> คุณกั๊กเล่าให้ฟังว่าไง
ครับ
มาหาหลายครั้งละ
ก็ สวนนู้นสวนโตครับแปลงใหญ่อันนี้ผมเข้าไปหาเขาก็
ต้องเป็น 2,000 ต้นเลยใช่ไหมสวนนั้น
ไม่เชื่อยังไม่เชื่อในสินค้าของเรา ทีนี้คนแถวนี้เขาก็ไม่มีดอกกันแต่ว่าสวนเนี้ยฮะมีดอกก้อนไข่เลย
ค่ะ มีแบบ
ในตำบลพะวานเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหางแย้ไหมแล้วก็มีนะฮะ
ค่ะค่ะ
พอดีสวนข้างๆสวนใหญ่มากเลย
อ่าฮะ
ครับ
ฮะสวนนี้ออกดอกเยอะขนาดนี้เลยก็ขี่รถเข้ามาดูในสวนกัน
ก็แอบมาดูแอบมาดู
อ๋อมาแอบดูใช่
แล้วก็
แอบดูครับ
มาแอบ
ไหมพี่อ้วนบอกมาแอบดูด้วยนะคะ
ก็ถามว่าใช้อะไรนะประมาณนี้แล้ว
ครับ
พี่อ้วนก็
เขามาถามผมว่าใช้อะไรถึงทุเรียนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็บอกไปว่าเวิลด์แพลนท์
อ๋อ ค่ะ
ถูหูนี่แหละครับ
ค่ะ
แต่เขาทีแรกเขาไม่เชื่อนะ แล้วพอผมเขามาเห็นของจริงปั๊บก็โอเคเลยครับงั้นพี่อ้วนโทรนัดให้ผมเอามาส่งผมชุดหนึ่ง
เอาไปลองละเอาไปลองละแล้วตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่า
หนึ่งโปรเอาไปลองแล้วครับ
ถ้าไม่กล้าลองก็เนี่ยค่ะเข้ามาดูที่สวนพี่อ้วนได้เนาะ
มาดูได้ครับ ถ้าใครที่ไม่กล้าลองมาดูได้เลยฮะเดี๋ยวผม
พี่อ้วนจะได้ให้ความมั่นใจใช่ไหมคะคุณกั๊กนี่ก็
ครับผม
จะไปแนะนำคือดูแล
ครับ
เกษตรกรเนาะเป็นที่ปรึกษาของผลิตภัณฑ์ทั้งเวิลด์แพลนท์แล้วก็หญิงเกษตรนะคะ
ครับ
ก็เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เป็นเจ้าของสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาต่อเนื่องพี่อ้วนบอกว่าต้องใช้ต่อเนื่องเนาะ
ครับใช้ต่อเนื่องดีที่สุดครับ
ก็คือต้องใช้ต่อเนื่องตลอดเหมือนกันก็จะได้เห็นผลแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้เราทั้ง4ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันที่สวนไหนให้ทุกท่านตามไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวิร์
เวิลด์แพลนท์
หญิง
หญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้